อ่าสวัสดีค่ะนะคะ วันนี้พบกับพี่ยาอีกแล้วนะคะ วันนี้พี่ยาได้ปล่อยรถนะคะ น้องอัมพลนะคะ น้องอัมพลได้ออกรถเป็นตัวนะคะ หนึ่งจุดเก้า เอส นะคะ ตัวต่ำนะคะ สีบรอนซ์เงินนะคะ เดี๋ยวจะถามนะคะว่าลูกค้าเนี่ยทำอาชีพอะไรนะคะอัมพลทำอาชีพอะไรคะ
ทำอาชีพผ้าใบครับ ขายผ้าใบครับ
อ่าขายผ้าใบเนาะแล้วก็อ่ารู้จักพี่ยาได้ยังไงคะ
จากลูกค้าเก่าครับ เขาแนะนำมาครับว่าที่นี่ออกง่าย
อ่า อ่าลูก อ่าลูกค้าเก่าแนะนำมาเนาะแล้วก็อ่าสัญญาผ่านง่ายไหมคะ
ผ่านง่ายครับ
อ่า
สองวันรู้ผลเลยครับ
อ่าสองวันรู้ผลเนาะแล้วก็เดี๋ยวพี่ยาจะให้อัมพลฝากเพื่อนในเฟซนิดนึงให้มาออกรถที่นี่อะไรอย่างเงี้ยบริการเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ถ้าใครต้องการจะออกรถนะครับ ลองมาออกที่ศูนย์นี้ดูนะครับ ผมรับประกันว่าออกง่ายแล้วก็เป็นกันเองนะครับ
อ่านะคะนั้นพี่ยาก็ฝากเพื่อนในเฟซด้วยนะคะถ้าสมมุติว่าลูกค้าท่านใดพร้อมที่จะออกรถนะคะติดต่อพี่ยาได้นะคะศูนย์ แปด เก้า สอง ห้า หก เจ็ด ห้า หก ห้าค่ะ ไอ ดี ไลน์ นะคะ ศูนย์ แปด เก้า สอง ห้า หก เจ็ด ห้า หก ห้าค่ะพบกับพี่ยาใหม่นะคะสวัสดีค่ะ